ทุกท่านอยากรู้ไหมครับ ว่าก่อนนอนเนี่ยคนรวยหรือคนสำเร็จเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง ถ้าท่านอยากรู้ครับ คลิปนี้ Invest Tomorrow จะนำข้อมูลดีๆ มาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ สิบ สิ่งครับที่คนรวยหรือคนสำเร็จเนี่ยเขาทำก่อนนอนเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือการนั่งสมาธิครับ ประโยชน์ของการนั่งสมาธิเนี่ยได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วนะครับว่าการนั่งสมาธิเป็นประจำครับจะก่อให้เกิดผลดีมากมายนะครับ เช่นในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงานของสมอง ช่วยรับมือกับปัญหาความเครียด และภาวะซึมเศร้านะฮะ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและก็โรคหลอดเลือดเป็นต้นนะฮะ คนที่มีความสุข มีความสำเร็จ มีความร่ำรวยครับ ก่อนเขาจะนอนก็จะนั่งสมาธิสักเวลาหนึ่งนะครับ ห้า นาที สิบ นาที ยี่สิบ นาที หรือครึ่งชั่วโมง หรือบางท่านก็เป็นชั่วโมงครับ ก็เพื่อเป็นการพักผ่อนผ่อนคลาย เป็นการทำให้จิตใจเนี่ยนิ่งนะ ก่อนสงบ ก่อนที่จะนอนนะครับ เป็นการสั่งสมสมาธิเหมือนการขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายที่ผ่านมาในแต่ละวันนะครับ และเป็นการตระเตรียมความพร้อมครับ ในการที่จะเริ่มต้นวันใหม่อย่างมีความสุข และก็มีความปลอดโปร่งแจ่มใสนะครับ อย่างที่สองครับ คนรวยเขาก็จะอ่านหนังสือก่อนนอนนะครับ คนที่มีความสุขมีความร่ำรวยครับ มักจะอ่านหนังสือก่อนนอน พวกเขาไม่ได้เป็นการอ่านหนังสือลักษณะของที่เป็นหนังสือการ์ตูน หนังสือนิยาย Facebook หรือ Twitter อะไรนะครับ แต่พวกเขามักจะอ่านหนังสือที่เป็นแรงบันดาลใจ เป็นความรู้ต่างๆ เพื่อจุดประกายความคิดให้เขาเนี่ยมีเชื้อเพลิง เติมไฟในเรื่องของการสร้างความคิดสร้างสรรค์นะครับ พลังงานในการที่จะทำงานในวันรุ่งขึ้นนะครับ แนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับ ทำให้เกิดจินตนาการในเชิงบวกนะ มองโลกในแง่ดี และช่วยผลักดันให้ชีวิตของเขาเนี่ยดีขึ้นนะครับ การอ่านหนังสือที่ดีมีประโยชน์ครับ จะทำให้เราเนี่ยนอนหลับไปกับความคิดดีๆนะฮะ คุณก็จะได้รับการพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ และตื่นมากับความปรารถนาที่จะบรรลุเป้าหมายได้อย่างเต็มเปี่ยมมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่สามครับ คนรวยเนี่ยนะเขาก็จะมักวางแผนนะครับที่จะทำสิ่งต่างๆในวันพรุ่งนี้นะครับ ก่อนเข้านอนครับ คนที่มีความรวยมักจะจัดตารางและก็วางแผนสิ่งต่างๆ ที่เขาจะทำในวันรุ่งขึ้นครับ ก็คือเขาก็จะเอาครับว่ามันมีความกังวลอะไรที่มันเวียนหัวเวียนอยู่ในสมองของเขาครับ เป็นรายการที่ต้องทำครับ แล้วก็ list ออกมาเป็น to do list นั่นเองนะครับ การที่เรารู้ว่าสิ่งที่ต้องทำในวันรุ่งขึ้นในวันรุ่งขึ้นนะ จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะสงบนะครับจิตใจปลอดโปร่งนะครับ ดังนั้นครับ พวกเขาก็จึงตื่นขึ้นมาพร้อมกับความมุ่งมั่น และก็เป้าหมายในการจะทำสิ่งต่างๆให้ชัดเจน ก็ก่อนนอนก็ทำ to do list ด้วยนะครับ ข้อที่สี่ครับ เขาจะคิดถึงความสำเร็จที่ผ่านมาในแต่ละวันนะครับ ในกรณีนี้ครับคุณเบนจามินแฟรงกินนะเคยได้กล่าวไว้นะครับว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดนะครับเราจึงจำเป็นต้องใช้มันให้เหมาะสมและคุ้มค่า ก่อนที่จะเข้านอนในแต่ละวันครับเขาก็จะถามตัวเองว่าวันนี้เนี่ยเขาได้ทำอะไรดีๆแล้วหรือไม่ครับวิธีการนี้ครับจะช่วยให้เขาเนี่ยทราบถึงสิ่งที่ตัวเองทำสำเร็จแล้วและสิ่งที่ต้องพยายามทำอีกต่อไปนะครับคนที่มีความสุขคนที่มีความสำเร็จคนที่มีความร่ำรวยครับมักจะใช้เวลาก่อนนอนครับในการคิดพินิจพิจารณาครับและก็ไตร่ตรองเหตุการณ์ในแต่ละวันพวกเขาจะนึกถึงช่วงเวลาดีๆครับและมองถึงความสำเร็จที่ผ่านมาในแต่ละวัน สิ่งนี้เปรียบเหมือนแรงกระตุ้นนะฮะให้พวกเขามีไฟและก็มีความคิดเชิงบวกตลอดเวลา ข้อที่ห้าครับ ให้รู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณสิ่งดีๆนะที่ผ่านมาครับคนที่มีความสุขความร่ำรวยความสำเร็จครับมักจะรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณในสิ่งที่ตนเองมีครับก่อนเข้านอนครับพวกเขาจะหลับตาแล้วก็คิดถึงสิ่งที่พวกเขารู้สึกขอบคุณในแต่ละวันครับเช่นนะฮะเรื่องที่เพื่อนร่วมงานขับรถมาส่งที่บ้านนะครับเรื่องที่พนักงานมีการบริการอาหารที่ดีนะครับเรื่องที่สามีหรือภรรยา ที่อยู่เคียงข้างคอยให้การสนับสนุนเป็นต้นครับ เป็นการขอบคุณนะครับเราได้รู้สึกขอบคุณคนนู้นคนนี้ครับเราก็ได้รู้สึกสบายใจนะครับความรู้สึกดีๆนะฮะที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองครับทำให้เรามีความคิดในเชิงบวกและเมื่อเราเข้านอนแล้วครับไปพร้อมกับความรู้สึกดีๆครับก็จะทำให้เรารู้สึกตื่นขึ้นมาเนี่ยกับความรู้สึกดีๆแล้วก็ทำงานในวันรุ่งขึ้นอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ ข้อที่หกครับพักผ่อนหย่อนใจนะฮะคนที่มีความสุขนะคนนี้ความร่ำรวยความสำเร็จครับ แต่ละคนนะครับก็จะมีวิธีการพักผ่อนแล้วก็ผ่อนคลายที่มีความแตกต่างกันไปนะครับเช่นบางคนก็อาบน้ำนะฮะมีฟองนุ่มๆนะฮะบางคนก็ชอบดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆก่อนนอนนะครับบางคนก็อาจจะมีงานอดิเรกเช่นวาดรูปนะถักนะครับมีตติ้งอะไรต่างๆนะครับวิธีการพักผ่อนหย่อนใจเหล่านี้ครับจะทำให้พวกเขารู้สึกสงบและก็ผ่อนคลายครับช่วยนอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นนะครับข้อที่แปดครับดื่มนะหรือทานอาหารที่เป็นสุขภาพที่ดีต่อสุขภาพนะแต่ว่าไม่ใช่ทานเป็นมื้อหนักๆนะครับเป็นมื้อเบาๆนะครับคนที่มีความสุขนะความร่ำรวยความสำเร็จเนี่ยจะรู้สึกดีทั้งร่างกายและจิตใจในก่อนเข้านอนครับไม่ควรรับประทานอาหารบางอย่างนะครับที่ส่งผลเสียต่อร่างกายเนาะเช่นอาหารที่เป็นพวกฟาสต์ฟู้ดนะครับหรืออาหารกลุ่มที่เป็นไขมันสูงนะครับหรืออาหารรสจัดครับและเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์นะครับนอกนั้นครับก็ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มนะที่มีส่วนผสมที่เป็นคาเฟอีนนะกาแฟ น้ำอัดลมครับเพราะกาเฟอีนเองเนี่ยก็จะกระตุ้นให้ร่างกายในตื่นตัว นอนไม่หลับแล้วก็หลับยากด้วยนะครับในทางกลับกันครับเราก็ควรจะทานอาหารนะที่เป็นประโยชน์ก่อนนอนเช่นนะทานกล้วยนี่ก็จะดีนะครับทานเผือกนี่ก็จะดีนะครับขนมปังโฮลวีตนะหรือนมอุ่นๆนะครับสักแก้วหนึ่งนะครับอาหารเหล่านี้ครับย่อยง่ายนะครับแล้วก็ช่วยให้เกิดความผ่อนคลายหลับสบายง่ายยิ่งขึ้นนะฮะ ข้อที่แปดครับออกกำลังกายเบาๆนะออกกำลังกายเบาๆเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันคูลดาวน์ลงนะครับการวิ่งการยกน้ำหนักก่อนนอนนะครับไม่ใช่ที่การออกกำลังที่การกำลังกายที่ดีนะครับเพราะมันทำให้อุณหภูมิในร่างกายเนี่ยสูงขึ้นครับทำให้รู้สึกตื่นตัวแล้วก็หลับยากขึ้นครับแต่เราต้องออกกำลังกายบ่อยๆเบาๆนะก่อนนอนนะครับเช่นอาจจะออกกำลังกายเช่นนะการยืดกล้ามเนื้อนะครับการเล่นโยคะนะฮะเหล่านี้ครับก็ทำเบาๆนะห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ไปอาบน้ำผ่อนคลายนะอย่างนี้ก็โอเคเลยนะครับข้อที่เก้าครับตัดตัวเองออกจากโลกเทคโนโลยีต่างๆนะครับมือถงมือถือนะทีวงทีวีต่างๆนะครับบางครั้งครับ เราทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่จำเป็นนะก่อนเข้านอนนะครับเช่นเช็คอีเมลนะอ่านข่าวติดตามสิ่งที่เพื่อนๆโพสต์ลงใน Instagram ลงใน Facebook ลงใน TikTok ใน YouTube นะฮะหรือแม้แต่การประกาศให้ลูกๆโลกรู้ว่าเรากำลังจะเข้านอนแล้วนะทาง Twitter นะครับสิ่งเหล่านี้ครับไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อันใดเลยครับจะทำให้เราเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ครับดังนั้นนะก่อนเข้านอนควรจะตัดในส่วนของที่เป็นเทคโนโลยีตัดเรื่องของออนไลน์ออกไปนะครับอย่างน้อยสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับจะทำให้เราหลับสบายหลับไปพร้อมกับความสุขตื่นมาพร้อมกับความสำเร็จนะครับและสุดท้ายนะครับคนที่ร่ำรวยคนที่มีความสำเร็จคนที่มีความสุขนะเขาจะสร้างบรรยากาศในห้องนอนที่ดีนะครับบรรยากาศในห้องนอนเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะสามารถส่งผลต่อการนอนของคุณได้นะครับคุณควรมีการสร้างบรรยากาศในห้องนอนที่เหมาะสมกับการนอนหลับครับคุณอาจจะฟังเพลงเบาๆช้าๆนะครับหรือคุณอาจจะใช้น้ำหอมระเหยนะในห้องนอนนะครับเพื่อช่วยทำให้เกิดอาการผ่อนคลายรู้สึกพักผ่อนนะครับนอกจากนี้ครับก็ควรนอนเงียบนะไม่มีเสียงรบกวนอุณหภูมิในห้องเนี่ยก็ต้องเย็นแต่พอดีนะครับแล้วก็ควรปิดไฟทุกอย่าง ให้มืดลงนะครับถ้าท่านทำได้ทั้งสิบข้อนี้ครับก็เป็นแนวทางนะครับที่คนมีความสุขคนมีความสำเร็จคนมีความร่ำรวยเขาทำกันนะลองนำทั้งสิบข้อนี้ครับไปประยุกต์ใช้นะก่อนที่ท่านจะนอนหลับนะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านนอนหลับไปแล้วจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับสิ่งดีๆในชีวิตนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ช่อง Invest Tomorrow ด้วยนะครับเราจะได้เรียนรู้แนวทางในเรื่องของการลงทุนเพื่ออนาคตไปด้วยกันนะครับเราจะได้สำเร็จไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ